เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านพันเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้องครับเก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง เดินทางมาฮอดพื้นที่อีกหม่องหนึ่งครับซึ่งเป็นเขตรอยต่อนะครับของพื้นที่ภาคอีสานกับเขตแดนของพี่น้องชาวเขมรครับก็เป็นที่เข้าใจแหละครับว่ามื้อนี้สินำพี่นำน้องครับมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองแถวอีสานใต้ครับอำเภอบ้านกรวดครับซึ่งขึ้นอยู่กับจังหวัดบุรีรัมย์ครับแต่ก่อนแต่เดิมเป็นตำบลตำบลหนึ่งครับของอำเภอประโคนชัยมีการจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดซึ่งมีเขตการปกครองอยู่หนึ่งตำบลครับคือตำบลบ้านกรวดและก็ต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยครับเป็นอพยพมาจากหลายพื้นที่โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเฮาครับช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ประเทศไทยเฮาอยู่ในระหว่างเหตุการณ์ที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยครับกำลังทำสงครามกองโจรหรือสงครามประชาชนครับกับกำลังพลเรือนก็คือตำรวจทหารของฝ่ายรัฐบาลโดยกำลังฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้ร่วมกับเขมรแดงครับเข้ามาก่อกวนเผาบ้านเผาเรือนราษฎรวางระเบิดไว้ตามเส้นทางในหมู่บ้านหรือว่าเส้นทางเข้าสู่พื้นที่ทำกินของชาวบ้านครับเพื่อสกัดกั้นการเข้าปราบปรามของฝ่ายรัฐบาล ก็สิมีการซุ่มยิงซุ่มโจมตี กำลังไฟ ของบ้านของเมืองพวกราษฎรที่ ยังเป็นฝ่ายของรัฐบาล เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยและกะราษฎรนะครับได้เกิดบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนหลาย นะครับทั้งราชการก็จังได้ปรับสภาพหมู่บ้านขึ้นใหม่ เป็นกลุ่มๆนะครับประมาณร้อยหลังคาเรือน และก็ได้ฝึก ราษฎรตามโครงการ ไทยอาสาป้องกันชาติ จัดตั้งเป็นหมู่บ้าน ป้องกันตนเองชายแดนไทยกัมพูชาโดยใส่กำลังของ ราษฎรเหล่านั้นล่ะครับผสมกับกำลังพลเรือนตำรวจทหารตระเวนชายแดนอาสาสมัครรักษาดินแดนคือ หรืออสนั่นแหละครับ เข้าปราบปรามและก็ตอบโต้การแทรกซึมบันทำลายของคอมมิวนิสต์ รวมทั้งยับยั้งการบุกรุกอธิปไตยของไทยจากฝ่ายเขมรแดง จนถึงประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหตุการณ์ดังกล่าวก็ ค่อยๆสงบลงและก็ได้มีการพัฒนาขึ้นตามลำดับ ปัจจุบันมีเขตการปกครองอยู่จำนวนเก้าตำบลหนึ่งร้อยสิบห้าหมู่บ้าน เมืองโลหกรรมลือเลี่องเครื่องเคลือบโบราณ ตำนานแหล่งหินตัดทิวทัศน์ช่องโอบกงามตา เขื่อนเมฆาเย็นสบายชายแดนพนมดงรัก อันนี้คือ คำขวัญของ พี่น้องชาวอำเภอบ้านกรวดครับ อำเภอบ้านกรวดครับตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับห่างจากตัวจังหวัดนี่ ประมาณหกสิบหกกิโลครับ เป็นอำเภอชายแดนมีอาณาเขตติดต่อกับราชอาณาจักรกัมพูชาครับระยะทางกะประมาณยี่สิบหกกิโล มีแหล่งน้ำสำคัญหลายแห่งครับบ่ว่าสิเป็นห้วยเมฆาเขื่อนห้วยตาเขียวเขื่อนห้วยตะโก ห้วยสเว ห้วยลำชี่ ซึ่งทั้งหมดนี่มีต้นกำเนิดมาจาก บริเวณเทือกเขาพนมดงรัก อำเภอบ้านกรวดนะครับมีเนื้อที่อยู่ ประมาณห้าร้อยแปดสิบสามตารางกิโลเมตรครับซึ่งทางด้านทิศเหนือติดกับเขต ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย ด้านทิศใต้ติดกับอำเภออำปืนจังหวัดอุดรมีชัย ประเทศกัมพูชาด้านทิศตะวันออกนี่ติดกับอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ทิศตะวันตกติดกับ ตำบลหนองแวง ตำบลตาจงอำเภอละหานทรายครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมา เที่ยวมาเยี่ยมเยียนนะครับเพิ่นก็มีแหล่ง ท่องเที่ยวทั้ง ด้าน วัฒนธรรมทางด้านชุมชนนะครับอยู่ หลายหม่องหลายบอนครับบ่ว่าสิเป็นปราสาทละล่มท่มซึ่งตั้งอยู่เขตตำบลเขาดินเหนือ ห่างจากบ้านกรวดนี่ประมาณสิบแปดกิโลครับ ปราสาทใบแบก ตั้งอยู่บ้านสายโท แหล่งวัตถุโบราณ วัดป่าพระสบาย และก็ ผึ้งร้อยรังบึงเจริญครับ ซึ่งเป็น ผึ้งธรรมชาตินะครับ ที่มาร่วมตัวกันอยู่หลาย ร้อยหั่งครับ อยู่ที่ต้นไทร บ้านสายตรีพัฒนาหมู่ที่สิบตำบลบึงเจริญครับ และก็เพิ่นก็มีจุดผ่อนปลนนะครับทางการค้าช่องสายตะกูครับอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลจันทเพชรอันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจครับถ้าหากว่า อยากมาเที่ยวมาเบิงครับบ่ว่าสิเป็นแหล่งหินตัด เขื่อนห้วยเมฆา เตาเผาเครื่องเคลือบโบราณครับ ช่องโอบก นะครับอันนี้ล้วนแต่เป็น หม่องท่องเที่ยวนะครับในชุมชนในเขตพื้นที่ครับ เอาละครับพี่น้องได้ พามา ทำความรู้จักกับ อำเภอบ้านกรวดแล้วครับก็สิได้ พาพี่พาน้องนี่ครับเดินทางต่อนะครับส่วนเฮาสิไป หม่องใดเมืองใดนั่นกะมานั่งรถไปนำกันครับ